จัดการอบรม ตลอดจนผู้เข้ารับการอบรมทุกคน ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน และเพื่อกลับมาอยู่ร่วมกับครอบครัวและเป็นขวัญกำลังใจ ส่วนโดยยึดหลักผู้เสพคือผู้ป่วยที่จะต้องได้รับการบำบัดรักษาณอำเภอหนองมะโมง ประจำปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 21 มีนาคม หมู่ที่ 3 ตำบลวังตะเคียน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้น 50 ประเมินตามเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดแล้วจำนวนทั้งสิ้นรวม 51 คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควร
แถวถัดไปเชิญครับ
ก็มีโอกาสแล้วเข้ามา15 วัน ไม่เสพไม่เป็นไรใช่ไหม รู้สึกหงุดหงิดอะไรไหม15 วันไม่เสพ คม มันเป็นยาปัญหาจากบ้านเรือนที่เราไปอยู่ เป็นยาที่เกิดจากปัญหาชุมชนที่เราอ่อนแอจำเล่าให้ฟังว่าคนที่มาเข้าเรือนจำ ติดอยู่3 เดือน 3 เดือนไม่ได้เสพยาสักเม็ดเลยไม่เป็นไรอ้วนท้วนสมบูรณ์ แล้วจะออกจากเรือนจำไปก็แปลว่ามันไม่ใช่ยาเสพติดแล้วมันเป็นยาแก้ปัญหาทางสังคมหรือทางใจของพวกเราแหละ เกิดจากพวกเราหนึ่งใจอาจจะอ่อนถูกหรือทางผิด จะหยุดแค่นี้แล้วกลับตัวใหม่ หรือจะถลำต่อไปเดินลึกต่อไปจนกระทั่งกลับตัวไม่ได้ อันนี้เลิกนะครับ ฝากไว้ด้วย ก็ขอให้กลับไปแล้วก็เข้าสู่งานไม่มีนะเราเลือกงานที่จะไม่ทำจัดหางานจังหวัดบอกเลยว่าตำแหน่งว่างเรือนจำก็ไม่เอาไม่สมัคร สำคัญที่สุดของคนเราก็คือความพอดีไง เรารู้สึกเป็นคนที่ไม่แบบพอ 1,000ก็อยู่ไม่ได้ 2,000 ก็อยู่ไม่ได้เพราะมันใช้เกินตัว ทำไมท่านมาจังหวัดถึงได้เป็นปลัดจังหวัด ทำไมผมได้เป็นผู้ว่าการจังหวัด ทุกคนก็ไต่เต้าจากเงินเดือนไม่กี่พันบาท ผมบรรจุอำเภอ ทองบาทละหมื่นแล้ว อดทนนะครับ เก็บหอมรอมริบ5 วันมันทับประสงค์เลย สู้เอาเงินนี้ไปให้เด็กยากจนเรียนหนังสือดีกว่า ก็ฝาก เมื่อวาน เสพยาคลุ้มคลั่ง แม่รู้นะไม่รู้แล้วปล่อยให้ลูกเสพต่อได้ยังไง จนกระทั่งอายุ20 กว่า เมื่อวานคลุ้มคลั่ง ปีนแดง ฆ่าตายคาที่เลย ตัวเองหนีกลับมาบ้านคลุ้มคลั่งต่อ หรือ เห็นก้านดี เสพมา3 ปี ฮะ จะเสพใหม่เหรอหรือว่าไง อ๋อเลิกแล้วตั้งใจจะมา ดีดี ดีมากครับ ที่เห็นในใครรอยสัก